สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับ มื้อนี้มีรายการบุญบั้งไฟนะครับ รายการบั้งไฟวันที่ 11 มิถุนายน 2566 ครับ บ้านนาท่ม ตำบลภูเงิน อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ บั้งที่ 1 ส.ไก่ลุงครับ 1 บั้งที่ 2 ปูสี 1 บั้งที่ 3 ปูสี 2 บั้งที่ 4 เทพประดิษฐ์ 1 บั้งที่ 5 สายัณการเกษตรหมัดเด็ดครับ บั้งที่ 6 เทพประดิษฐ์ 2 บั้งที่ 7 เทพประดิษฐ์ 3 บั้งที่ 8 เขยวังหินหมัดเด็ดครับ บั้งที่ 9 ส.ไก่ลุง 2 บั้งที่ 10 ชัยชนะเบิกฟ้า บั้งที่ 11 เทพประดิษฐ์ยุคใหม่ บั้งที่ 12 เทพประดิษฐ์ยุคใหม่ครับ บั้งที่ 13 ถึง 16 รอก่อนนะครับผม กรรมการบ่าวดอกคูณให้ความเป็นธรรมกับพี่น้องนะครับผม ฟรีทุกที่นั่งนะครับผม พื้นที่กว้างขวาง ต้นไม้ร่มรื่นเย็นดีทั้งวันนะครับผม ไปให้กำลังแรงใจกันนะครับ ส่วนติ๊กสีแดงเป็นความชอบส่วนตัวครับ บ่ได้เกี่ยวค่ายบั้งไฟใดๆทั้งสิ้น ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ